พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม ดวงชะตาของท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ชะตาเงินล้านเข้ามาแล้ว สวดคาถาเงินล้าน ให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆให้บังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน มีหลวงปู่ฤาษีดำ หลวงพ่อปานเป็นที่สุด สาธุ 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 สามราศีนี้มีเฮ ราศีมังกร ราศีมีน ราศีพิจิก ตกตำแหน่งชะตาเงินล้าน เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง รวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปดวงชะตาท่านจะเปิด ดวงชะตาตกตำแหน่งความร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็สุขสมสมหวังดังใจหมาย ชะตาชีวิตในช่วงชะตามีความเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตาของท่านรู้สึกเบื่อหน่ายก็จริง แต่ว่ามันก็เป็นข่าวดีที่จะมีเงินมีทองเข้ามา ท่านเบื่อที่จะต้องจัดแจง ท่านเบื่อที่จะต้องกระทำ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ช่วงนี้กล้าได้กล้าเสีย เอาจริงเอาจัง ประสบความสำเร็จ ทุ่งข้าวเหลืองอลาม ด้านหลังมีต้นไม้ ด้านหน้ามีห่านคู่ เขาเรียกว่าครบถ้วนบริบูรณ์ เงินทอง บารมี หัวใจ ความรักมั่นคง ชะตาชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไป อาจจะทำให้คุณรู้สึกความเศร้าโศกเสียใจได้หมดไป คิดมากนอนไม่หลับ เรื่องราวร้ายได้หมดไปสิ้น ใครจะทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ไม่เกิดขึ้น ดวงชะตาชีวิตตกตำแหน่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ ม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบารมี ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆบังเกิด แต่ว่าท่านอาจจะคิดเยอะเกินไป ควรที่จะปล่อยวางกับปัญหาต่างๆ แก้ไขเจรจาต่อรอง ค่อยๆริเริ่ม ทำช้าๆได้พระเล่มงาม โชคชะตา มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง มุ่งตรงไปถูกแล้ว อย่าท้อถอย มุ่งตรงต่อไป เดี๋ยวชะตาชีวิตของท่านจะมีเงินล้านเอง เงินล้านจะเริ่มเข้ามาประเดประดังให้ประสบความสำเร็จ สุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาร่ำรวยบ้าบิ่น อำนาจบารมีวาสนาเงินทองไหลมาเทมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จความเจริญสองแขนของท่านจะสร้างอะไรก็สมหวังสองตาของท่านมองเห็นสิ่งใดก็เจริญรุ่งเรืองสิ่งนั้นงอกงามไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตามีแต่คนเอ็นดูดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งชะตาที่ดีเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินไปไหนก็มีแต่คนรักทำอะไรก็จะไม่มีติดขัดเจริญรุ่งเรืองนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน บุญกุศลวาสนามันเร่งทำบุญทำต่อไปเรื่อยๆอย่าไปติดขัดใครรวยหมดบุญเมื่อไหร่จะรู้เอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเร่งทำบุญเงินทองเก็บให้ตั้งมั่นสร้างบุญสร้างบุญสร้างกุศลสร้างไปเรื่อยๆอย่าไปสนใจใครจะพูดอะไรก็อย่าไปสนใจทำคุณงามความดีอยู่ในศีลธรรมศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์ ตั้งจิตตั้งใจนั่งกรรมฐานทำจิตใจให้แน่วแน่เพราะดวงของท่านเทพหนุนนำดวงชะตาอยู่ ความสุขความเจริญจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชค เจริญรุ่งเรืองตกตำแหน่งการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาท่านรวยแรงเป็นเศรษฐีเงินล้าน พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆเจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างองค์เทพต่างๆปกปักคุ้มครองรักษา รีบรวยครับอย่ารอช้าผลเกิดวันนี้ดวงเฮงดวงปังรีบรวย ดุแรงอำนาจบารมีวาสนาด้วยอำนาจบารมีวาสนาที่ท่านได้มาตั้งแต่อดีตชาติ จะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองดวงชะตาของท่านค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าด้วยอำนาจของท่าน จะจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าแซงทางโค้ง ทุกสิ่งทุกอย่างใครจะเข้ามาแข่งขันใครจะเข้ามาเจรจาใครจะเข้ามาต่อรองท่านจะได้เปรียบ ท่านจะได้ต่อรองได้เปรียบ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านก็ไม่ควรที่จะต้อง จัดการกับใครบางคนนะครับควรที่จะต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาให้แก่ผู้คนเยอะแยะมากมาย เพราะว่าดวงชะตาของใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเมตตาเด็ก อย่ามาคิดว่าจะมาดูถูกหรือว่าจะเหยียดหยามใครบางคนไม่ได้เด็ดขาด บอกได้เลยว่าดวงชะตาแบบนี้มันมีอำนาจ ท่านต้องจัดแจงให้เป็นท่านต้องเป็นคนดี นะครับดุปังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านมีเกณฑ์เดินทางโยกย้ายไปต่างประเทศ อำนาจบารมีวาสนาท่านอยู่แดนไกล จะไม่มีใครสามารถขัดขวางอำนาจของท่านได้ ดวงชะตาดุดัน นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะครับจะพูดคุยจะเจรจาจะต่อรองจะซื้อขายที่ดิน ก็จะได้สมหวังเป็นไปตามนั้น จะมีความสุขด้วยบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคู่ครองจะสมหวังดังใจหมายจะเจอคนที่ใช่ คนที่มีอำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่าน ส่งเสริมให้ท่าน หรือว่าจะเป็นแม่ซื้อนะครับหรือว่าจะเป็นคนที่เป็นแม่สื่อนะครับต่อรองเจรจานะครับทำให้ท่านสมหวังทางด้านเรื่องความรัก สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วคนเกิดวันนี้ บุญกุศลอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาเศรษฐีเงินล้านประสบความสำเร็จมีอำนาจ แต่เป็นคนสายสะอาด สมหวังพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านดวงชะตาท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย ดวงสุขเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักหนุนนำดวงชะตาท่านคอยสังเกตดูในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังจัดแจงตามเป็นทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาท่านตกเศรษฐีแต่ท่านก็ต้องคอยระวัง อาจจะมีบริวารคอยหนุนนำดวงชะตาระแวดระวังกับคำพูด เลี้ยงดูทุกคนนะครับตกตำแหน่งเลี้ยงดูครอบครัว อำนาจบารมีวาสนาท่านอาจจะได้เลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข การต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีการต่อรองด้วยการ บนบานศาลกล่าวบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะสมหวังดังใจหมาย แต่ว่าสิ่งที่ท่านได้ไปควรที่จะไปนำพา ไม่ว่าจะเป็นการปลูกบ้านให้พ่อแม่อยู่ นะครับสร้างบ้านให้ลูกหลานนะครับอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การต่อรองให้ตัวเองนั้นมีความสุขนะครับไม่ใช่เป็นการที่ต่อรองไปทางด้านเรื่องกิเลส กิเลสตัณหาจะนำพาความชิบหาย เรื่องราวร้ายๆจะบังเกิดเพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปก้ำกาย ระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาถือไม้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีแล้วท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ บุญกุศลวาสนากำลังนำพาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาดวงชะตาของท่านเหมือนกับมีความสดใสร่าเริงเกิดขึ้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาทำจิตใจให้แช่มชื่นเข้าไว้ทำจิตใจให้มีความสุขประสบสำเร็จสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วท่านควรที่จะต้องตั้งอกตั้งใจคิดและระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งฉลาดเฉลียวฉลาดจนผีกลัวคนกลัว อำนาจบารมีวาสนาท่านได้มาโดยง่าย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาอำนาจ นะครับเหมือนโดนแขวนเอาไว้ นะครับเหมือนใส่หน้ากากนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ชิงไหวชิงพริบการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเงินทองบารมีท่านเศรษฐีเงินล้านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ประสบความสำเร็จนะครับเงินทองกำลังจะประเดประดังเข้ามาไหลมาเทมาประสบความสำเร็จทำให้ท่านรวยเป็นเศรษฐี เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรวยรวยรวยนะครับต่อจากนี้ไปดวงชะตาจะเรียกว่ารวยก็รวยไม่สุด เพราะว่าท่านยังไม่ฮึกเหิมนะครับทำจิตใจให้ฮึกเหิมต่อสู้แข่งแย่งบารมีวาสนา นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายคู่ครองท่านจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับคู่รักจะได้สมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักนะครับราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์เดินทางต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนามีความสุขสันต์หันษาเกิดขึ้นสี่ไม้เท้าอำนาจบารมีวาสนาเจริญรุ่งเรือง นะครับผมทำอะไรก็จะรับทรัพย์เป็นเงินเป็นทองไปหมดจับนั่นก็เป็นเงินจับนี่ก็เป็นทองเสกให้มันเป็นทองขึ้นมา อำนาจบารมีวาสนาของเก่าของท่านตามติดเทวดาตามติดหนุนนำดวงชะตาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับเรื่องราวต่างๆกำลังจะประเดประดังเข้ามาทำให้ท่านมีความสุขเป็นอย่างมากนะครับผมการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คิดถึงพระพุทธองค์เมตตานะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับผมทำให้จิตใจของท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับมีพรหมวิหารสี่อยู่ในศีลห้านะครับประสบความสำเร็จ